เคยใช้ชีวิตแบบไม่มีแบบแผนไหมครับวันนี้ผมว่างงานในวันอาทิตย์นะครับแล้วก็กำลังคิดว่าจะไปไหนสิ่งแรกที่คิดคือนอนครึ่งวันดีไหมแล้วก็ตื่นมาเพราะว่าเมื่อคืนก็ทำงานดึกแต่ว่าอยู่ดีก็คิดว่าเอ๊ะวันนี้เรามี Y Pass วันสุดท้ายละความจริงมันก็ใช้คุ้มไปแล้วแหละแต่ว่าคือถ้าเกิดพ้นวันนี้ไปแล้วพรุ่งนี้เราก็ใช้ไม่ได้แล้วก็คิดว่า เราจะลองมาทิ้งทวนเจ้า Y Pass นี้หน่อยประจวบเหมาะกับว่ารู้สึกอยากเห็นทะเล <laughs> อยากเห็นทะเลที่ไหนที่สามารถนั่งไปแล้วเจอทะเลได้นึกออกที่หนึ่งครับมีทะเลแต่ว่าที่นั่นหาดทรายเขาจะใหญ่หน่อยจนถือว่าเป็นทะเลทรายแห่งญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้ที่ Tottori นั่นเองไปแบบไปเช้าเย็นกลับอะนั่งไป2ชั่วโมงครึ่งนั่งกลับอีก2ชั่วโมงครึ่งถือว่านั่งพักผ่อนหย่อนใจแล้วกันนะจริงแอบเสียวๆเพราะว่าวันนี้มันเย็นวันอาทิตย์ไงไม่รู้ว่าขากลับคนจะเยอะหรือเปล่าแต่ตอนนี้ขาไปไม่มีคนเลยนะ ว่างก็ไปแบบไม่ได้จองที่นั่งไม่ได้จองอะไรเลยไปตายเอาดาบหน้าแต่ถ้าเกิดแบบรถไฟเต็มกลับไม่ได้ต้องนอน Tottori ถ้าผมจะกลับโดยไม่ใช้พาสก็ต้องเสีย 7,000 เยนนะ <laughs> จริงเราควรจะแบบไปเดินโดทงโบริกินทาโกยากิหรือไม่ไป USJ อะไรเหมือนชาวบ้านเขาแต่ไม่กลัวไม่คุ้มไงบัตรตอนนี้โคตรจะคุ้มเลย คุ้มจนบัตรมันร้องขอชีวิตว่าพอเถอะพอเถอะใช้กูแบบคุ้มเกินไปแล้วด่วนๆวันนี้ไป Tottori กันจ้าเจ้าขบวนที่จะไปในวันนี้ชื่อว่าซุปเปอร์ฮาคุโตะ3นะฮะ ฮาคุโตะนะถ้าพูดผิดเป็นโฮคุโตะนี่คือสายฮอกไกโดเลยนะครับ ต่างกันตัวเดียวแต่ว่าเจ้าตัวนี้จะพาเราจากโอซาก้านั้นไป Tottori ทุกทีอ่ะไป Tottori ผมจะมาจากโอคายาม่าเพราะมันใกล้กว่าไง แต่คราวนี้พอดีอยู่โอซาก้าก็เลยอ่ะยอมนั่งนานกว่านิดนึงแต่ก็น่าจะไปถึงตอนเวลาประมาณเที่ยงฮะออกจากนี่ประมาณ9โมงอ๋อที่นี่เป็นต้นสายนะฮะไม่ต้องกลัวว่าไม่มีที่นั่งเพราะตอนนี้ยังไม่เห็นมีใครมาแย่งเราเลยอ่ะ ไม่ใช่ว่าเขานั่งมาจากที่อื่นอีกนะมีแค่ตู้1กับตู้2เท่านั้นที่เป็น non reserve ฮะฟังประกาศตะกี้นะ คือแม่งไม่เขียนติดไว้ที่ บอร์ดเหมือนกับชินคังเซ็นนะฮะ พยายามมองที่พื้นแล้วไม่เห็นแต่ว่าต้องฟังจากเขาประกาศเอาก็คือมีแค่ตู้1กับตู้2นั้นที่เป็น non reserve มาแล้วซุปเปอร์ฮาคุโตะของเรา หน้าตาเป็นอย่างนี้เองต้องระวังนะเวลาถ่ายอะไร <laughs> อย่าไปยื่นออกนะโดนเขาด่านะฮะ ยืนอยู่หลังเส้นเหลืองแล้วก็ถ่ายได้ตามใจ ไอ้เหี้ยทำไมมีคนแล้วอ่ะ เขานั่งมาจากไหนกันวะ
千歳経由倉吉行き特急スーパーはくと3号です。停車駅は大阪、三宮、
นึกว่าเป็นต้นสาย
Tottoriです。
แม่งนั่งมาจากไหนกันวะ
自由席は1号。
ชินโอซาก้าไม่ใช่ต้นสายนะแต่ว่าต้นสายจริงคือเกียวโตต่างหาก แต่ถ้าเราไปนั่งมาจากเกียวโตมันก็จะไกลเกินไปนะงั้นก็ขึ้นเนี่ยความจริงมาขึ้นที่โอซาก้ายังได้เลยเพราะตอนนี้ไม่มีคนขึ้นเลย ไม่เห็นมีคนเลยวะ
ご案内いたします。
วันอาทิตย์เขาไม่ไปทตโทริกันเหรอสำหรับวันนี้นะฮะก็จะเดินทางไปยังทตโทริพูดถึงทตโทริก็ต้องทะเลทรายแหละนะแต่ว่าจริงๆทตโทริแล้วเขาก็มีอย่างอื่นที่น่าไปไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลอร่อยใช่ไหมแล้วพิพิธภัณฑ์ของเล่นรวมถึงเป็นเมืองบ้านเกิดของโคนันนะก็มี
この列車は。
museum มีอะไรซึ่งสร้างใหม่จริงก็อยากไปนะซึ่งทตโทริเนี่ยปกติผมไม่เคยไปกลับเลยส่วนใหญ่จะไปแล้วก็พักค้างคืนเพราะว่าที่นั่นเขามีอะไรให้ทำเยอะแล้วก็เมืองข้างๆก็แบบ มีอะไรเยอะอย่างเงี้ยแต่ว่าคราวนี้มีเวลาแค่วันเดียวนะเพราะว่าก็มาทำงานนะเนาะแล้วก็เหลือพาร์ทอยู่แค่วันเดียวดังนั้นถ้าติดใจเราจะไม่สามารถกลับในวันพรุ่งนี้ได้นะต้องจ่ายเพิ่มอีก 7,000 ซื้อเพิ่ม 7,000 นี่ซื้อพาร์ทใบใหม่ดีกว่าไหมก็คงจะไปทะเลทรายนั่นแหละเพราะว่าอยากเห็นทะเลอยากถ่ายรูป ไม่ได้ไปที่นั่นมาประมาณ 3-4 ปีแล้วแต่ว่าความทรงจำก็ยังอยู่เห็นเพื่อนที่เพิ่งไปบอกว่าเขาก็มีหลายๆอย่างที่เพิ่งทำมาใหม่ด้วยเดี๋ยวเราก็จะลองไปดูว่ามันจะมีอะไรยังไงนะฮะ ไม่น่าเชื่อว่าที่นี่ยังใช้นายตรวจแบบ แมนนวลอยู่เลย
おございました。はい、どうぞありがとうございます。
คือไม่ได้มานาน3 ปี ก็นึกว่าเขาจะมีแบบประตูอัตโนมัติอะไรหมดแล้วยัง เหมือนเดิมเดะเหมือนที่เคยมาเมื่อก่อนไม่ได้ดูแมปอะไรไม่รู้ว่าต้องไปรอที่ไหนลืมไปหมดแล้วแต่ว่าเขาก็เขียนอยู่ว่าให้ไปรอที่ป้ายเบอร์0นะครับสำหรับ เนินทรายก็ไม่น่าหลงไม่น่างง เพราะว่าสถานที่ท่องเที่ยวในตัวเมืองเขาก็ เจ้านี่เป็นสิ่งสำคัญนะฮะ แต่ว่าอีกตัวบัตร100 เยนที่เราเห็นน่ารักน่ารักนี้มันไปไม่ถึงนะ ถ้า2เบอร์นี่คือไปลงที่ เนินทรายเลยแต่ว่าถ้าเกิดเป็น32 32S 33เนี่ย ที่เบอร์3จะไปใกล้ๆรถบัสโคตรห่าง เบอร์39มาตอนเที่ยงครึ่งไม่แน่ใจว่ารถมันใช้บัตร IC card ได้ไหมเพราะว่า <laughs> ขนาดประตูตั๋วอัตโนมัติมันยังไม่มีเลยนะ ดังนั้นเราก็ อาจต้องเตรียมตังค์ไว้พอ380 เยนเขาเขียนเอาไว้นะฮะค่าไป แพงกันนะประมาณ100นะฮะค่ารถบัสไป Tottori sand dunes เห็นคนญี่ปุ่นเขาเตรียมเหรียญกันไว้แล้วเราต้องเตรียมเหรียญไว้บ้างเปล่าวะเนี่ย แอบเลยแล้วไม่น่าจะใช้ IC card ได้ก็เลยต้องเตรียมเงินล่วง ตอนนี้มาจอดที่ ซาคิวเซ็นเตอร์เทนโบไดเอาจริงคือไม่ตรงป้ายที่อยากจะลงนะ แต่ว่าจริงคือเราต้องไปลงข้างล่างนั่นเว้ย แต่ว่าทุกคนบนคันรถแม่งลงหมดเลยอะเราก็เลยต้องลงด้วย ซึ่งตรงนี้สามารถลงไปข้างล่างได้มั้ง ด้วยไอ้เก้าอี้ลอยฟ้าเนี่ย ก่อนนั่นแหละผู้ใหญ่400มึงจะทำไว้หลายปุ่มทำไม มันมีบัตรกลับมาด้วยเปล่าวะ หรือว่าไม่มี แค่บัตรลง ไม่รู้อะไรสักอย่างอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้ว ลองดูชีวิตแม่งคงไม่ยากขนาดนั้น ตอนนี้คืองงว่ากูกำลังทำอะไรอยู่ <laughs> คือจะมาเดินทะเลทรายชิวๆแต่ว่าตอนนี้กูมานั่งเก้าอี้อะไรก็ไม่รู้อยู่ จริงมันก็ไม่ได้เสียวอะไรหรอกครับขาลอย แต่มันไม่สูงอะไรเลย จริงๆให้กูเดินลงมาก็ได้เนี่ย หลงทางไปด้วยกันก็แล้วกันสำหรับวันที่ไม่ได้มีแบบแผนไม่ได้หาข้อมูลอะไรมาก่อน แล้วทุกทีเคยแต่เดินแบบ เดินทะเลทรายขึ้นไง วันนี้แม่งมาโผล่ตรงนี้ได้ไงก็ไม่รู้ แล้วทุกคนลงหมด แล้วฉันก็ลงไปด้วย นี่ไงก็คือไทยก็คือตรงนี้แหละที่มาลงทุกทีอะฮะ ถ้ากี้ได้ยินเสียงอะไรดังโป๊ก หัวผมนี่แหละชนไอ้เก้าอี้นั่น ชนซะแรงเลยกู เขาก็ไม่สนใจเลยนะ กับชนแล้วก็เรื่องของมึง <laughs> ถามกูสักหน่อยก็ได้ว่ากูเป็นอะไรไหมเจ็บหัว ตอนนี้มึน ชนสวิงเลย ก็มาถึงแล้ว สถานที่ที่คุ้นเคย ตอนนี้เราขึ้นไอ้เก้าอี้ลิฟต์นี่มา ซึ่งขากลับเราจะกลับมาขึ้นลิฟต์ได้อีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่อยากกลับมาขึ้นอีกรอบเลยอะไม่ใช่อะไรกูอายเขา เขาก็ต้องจำได้นะ ไอ้คนต่างชาติที่แม่งเอาหัวชนเก้าอี้ดังปึ๊ก โอเค พร้อมไต่เนินทรายไปกับผมหรือยังฮะ มีแต่เรื่องเย็นๆ มีแต่เรื่องระทมออกมาเนี่ย ทำไมของกล้องตัวเนี้ยร่วงไปใต้รถบัสแตกเลย นี่เอามาประกอบใหม่ เอามาประกบกันใหม่ แล้วก็เอามาใส่ใหม่ มันเปิดติดนะ ไม่รู้ว่าเสียงเป็นไงบ้าง ไม่รู้เสียงซ่าเสียงช็อตอะไรยังไง ไปพลาดท่าลงผิดป้าย ไปลงไอ้ตรงเก้าอี้ข้างบน แล้วก็พลาดท่าซื้อตั๋ว 400 เยน ซึ่ง อ่านละ ตั๋ว 400 เยนคือตั๋วแบบไปกลับ อี 300 เยนอ่ะคือตั๋วเที่ยวเดียวเว้ย คือกูซื้อมาแล้ว กูต้องกลับไปที่เดิม โอเคเอาเป็นว่า กูต้องนั่งอีกเก้าอี้นั้นอีกรอบเนินทรายที่แดดไม่มีเลย ซึ่งเดี๋ยวไม่แน่ใจว่า ตอนเราขึ้นเราจะถือกล้องตัวนี้ไปได้ด้วยไหมหรือว่าเราจะเปลี่ยนเป็น action cam ที่ติดไว้ที่กระเป๋าของเราดีเพราะดูน่าจะเหนื่อยอยู่ เหงาเนอะนึกว่าวันอาทิตย์คนมันจะเยอะกว่านี้สิ มันคงไม่มีใครมา Tottori หน้านี้ละมั้ง มันก็ไม่ยากเท่าไหร่ สาวเดินชิวเลย แม่งเลย เป็นไงล่ะ อยากได้วิวทะเล มึงต้องถ่อมาถึง Tottori เลยเหรอวะ มึงไปแถวสนามบินคันไซก็มีทะเลอะ วิวยังดีเหมือนเดิมเหมือนครั้งแรกที่มา จริงปะยังไม่หายเจ็บหัวเลยตอนนี้ ไม่เคยชนอะไรแรงขนาดนี้ น่าจะหัวโนนะแต่ว่าไม่แตกนะไม่มีเลือด หิวแล้ว กินเสร็จก็กลับนั่งรถไฟอีก3 ชั่วโมงกว่า นั่งเพื่อมาแค่ที่เนี่ยนะมาเพื่อหัวชนแท้ๆอ๋อไม่ได้เราต้องขึ้นไปเล่นเก้าอี้อีกรอบแล้วก็รอบัสกลับข้างบน <laughs> ขาลงมันสบายอยู่แล้วคุณ ขอแค่ไม่สะดุดล้มเต้าพะเลิด ให้มันอับอายขายหน้าประชาชี ตอนแรกก็ไม่หิวอะพอเดินขึ้นมาถึงข้างบนแม่งหิวเลย เข้าใจสภาพคนติดอยู่ในทะเลทรายแล้วมันหิวแล้ว มันใช้พลังงานกันเดินเยอะแล้วมันก็ รู้สึกอยากกิน ตอนนี้ทรายน่าจะเต็มทั้งรองเท้าทั้งถุงเท้าแล้วล่ะ เดี๋ยวต้องเทก่อนไม่งั้น โดนโรงแรมด่าแน่นอน เดินลงเดินมันแป๊บเดียวเองนะเอาจริงยังไม่รู้ว่ากลับยังไง แต่ว่าเราต้องนั่งเก้าอี้ขึ้นไปเพราะเราซื้อราวทริปมาแล้วไง ก็เสียดายตังค์ถ้าเกิด นั่งรอบเดียว จริง400 เยนก็ไม่แพงหรอกรอบละ50-60 บาท นั่งๆไป อย่าเอาหัวชนก็พอ ตอนนี้มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคือป้ายรถบัสเนี่ยมันอยู่ข้างล่างข้างหน้าเรานี่เอง แต่เราดันพลาดซื้อตั๋วไอ้เก้าอี้หัวโขกนี่มา แบบไปกลับนั้นมี2ทางเลือกก็คือยอมทิ้งตั๋ว แล้วก็ขึ้นบัส อีกทางเลือกโง่ๆคือ นั่งเก้าอี้กลับขึ้นข้างบนแล้วก็เดินลงมา
はい、お帰りなさい。はい、ではチケットの方いいですか。はい、では中入りましょう。はい、座ったら足上げますよ。はい、座りましょう。はい、ありがとうございます。
เราเสียตังค์มาแล้วอ่ะก็ต้องไปตามนั้นแหละนะฮะ เนี่ยไอ้รอบแรกตอนยืนอ่ะ ผมหัวโขกไอ้เหล็กตรงเนี้ยโป๊กเลยอ่ะ เฮ้ยมันดูไม่น่าจะถึงแต่ว่าพอเรายืนแล้วมันพื้นมันเตี้ยไง หัวโขกแบบ โนเลยอ่ะลงที่เห็นเราหัวชนอ่ะก็ยังจำเราได้อยู่นะโอกาลีนาซ้าย เคียวสเกตเตเน่ <laughs> เพราะรอบแรกหัวมันโขกสเหล็กกูงอเลยศูนย์ข้างล่างไม่น่าสนใจเพราะว่าเปิดเพลงเก่าๆ <laughs> เพลง J-pop J-rock เก่าๆตัวนี้กำลังเปิด น่าจะเกรมั้งฟังแบบ ลางๆที่มันลอยมานะน่าจะเกร ส่วนตอนลงมาปุ๊บรู้สึกจะเป็นซาซันออสตาหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ
どうぞ。ここでね、いきます。頭を打たないようにね。はい、左側になります。
ทำไมเซ็ตหอยอะซาซิมันดูดีจังวะ900 เยน อีโมปะเนี่ย เหมือนในรูปเป๊ะเลย นี่คือเซ็ต900 เยน โอ้ ข้าวหอยลาย900 เยนจริงเหรอวะเนี่ย มากินกัน 2:40 มีเวลากินอีก40 นาทีสบายๆวิธีกินก็คือตักข้าวค่อยๆตักนะ ข้าวอบ ข้าวอบหอยอาซาริ จริงหอยอาซาริก็เป็นหอยที่ไม่ได้แพงมันก็คือหอยตลับตาม ชายหาดอะไรเงี้ยเขาก็เก็บมาแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะถึงขั้นแบบ900 เยนขนาดนี้นะ โหให้เยอะอยู่เนี่ยข้าวอบหอย อร่อยอะ ตรงกุ้งอาจจะกินยากไปหน่อย อร่อยมากเลยอ่ะ มีกุ้งให้ตั้ง5 ตัวนะฮะ ตัวข้าวอบหอยอาจจะรสชาติไม่จัดรสชาติแบบเบาๆปรุงรสแบบเบาๆอย่างนี้ช่วงที่ไม่กินเราก็ปิดฝาไว้ก่อน นี่จะได้อบอยู่ข้างใน โอเคเครื่องเคียงมันไม่ได้เยอะก็เน้นข้าวข้าวคือจุดเด่นของ หม้อนี้ กุ้งมันสดมากเลยนะ กุ้งคือสดแบบ โคตรสดอะ ข้าวอะจืดนิดนึงเราปรุงรสข้าวด้วยโชยุดีกว่า ลองปรุงรสข้าวด้วยโชยุดู อร่อยเลยแหละ ถ้าข้าวกับโชยุก็อยู่ได้แล้ว ใครมาก็อยากแนะนำให้มาลองดู หรือใครมีเงินจะลองสั่งเซ็ต 2-3 พันเยนดูก็ได้ แต่อันนี้คือถูกมาก ใครโหยหาของหวานนะ กินข้าวเสร็จลองมากินเจ้านี่ต่อ ของฟรีทั้งหลาย อร่อยดี เอาจริงมันตั้งชื่อว่า Tottori Sakyu เทนโบไดก็คือจุดชมวิวทะเลทรายประมาณนี้นะ แต่ว่ามันไม่เห็นมีวิวอะไรให้ดูเท่าไหร่เลย <laughs> มันโดนบังไปหมดเลย สรุปได้ว่ามีรถบัสผ่านนะฮะ ก็ผมต้องรอประมาณครึ่งชั่วโมง ก็เป็น1วันชิวๆในทตโทรินะ แรกก็ไม่คิดว่าจะได้มาทำอะไรเยอะขนาดนี้ แต่สุดท้ายมีกิจกรรมทำหลายอย่างเหมือนกัน เพราะว่ามาลงผิดที่ได้นั่งไอ้ เก้าอี้ลอยฟ้าที่หัวโขกนี่ ได้กินข้าวหน้าหอยอัสริอบหม้อดิน เฮ้ยมันดีว่ะ คุณขายแกงกะหรี่ก็ราคา900เยนแล้ว แกงกะหรี่จานเดียว แต่นี่ข้าวอบหม้อดินด้วย
お手持ちの QR コードをかざしてください。 Now checking. Please wait. Please take your ticket.
ตอนนี้จองตั๋วกลับแล้วนะฮะ แน่นกว่าที่คิดนิดนึงตู้ที่จองนะ แต่ว่าก็โอเค ถ้าไอ้ตู้ที่ไม่จองมันว่างเราไปนั่งตู้ที่ไม่จองก็ได้ แต่ว่าตอนนี้กว่ารถรอบต่อไปจะมานี่ก็เกือบ5โมงเย็นเลยนะฮะ ตอนนี้เพิ่งบ่าย 3เวลาว่างในทตโทริอีก2ชั่วโมง ที่ผมก็งงว่าแม่งทตโทริวันอาทิตย์นะ คนมันหายไปไหนกันหมด มันเงียบขนาดนี้เลยเหรอ นักท่องเที่ยวก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี มันไปไหนกันวะ นี่กำลังเดินเข้ามาในย่านช้อปปิ้งของทตโทริฮะชื่อว่าทตโทริการ์เด้น อะไรวะ สักอย่างนี่แหละ แต่มันคือเงียบมาก ไม่ได้ปิดนะร้านอะร้านเปิดนะ เจ๊ง เจ๊งไปแล้ว ยังเหลือเวลาอีกนิดหน่อยก็เลยว่าจะกินอูด้งก่อน เทียบกับอูด้งที่เคยกินที่คางาวะ เทมปุระ อูด้ง เทมปุระอูด้ง จริงๆซื้อของมาเตรียมกินในรถไฟแล้ว แต่ว่า เดินผ่านร้านอุด้งที่เงียบเหงา นี่เวลา4 โมงเย็นวันอาทิตย์ ไม่มีคนเลยนะฮะ ก็เลยอ่ะไหนลองชิมดู เอ๊ะหรือว่าไม่อร่อยเลยไม่มีคน อ่ะเราต้องพิสูจน์ก่อนนะฮะ จำได้ว่าเคยมากินร้านหนึ่งตรงแถวนี้แต่มันเจ๊งไปแล้วอ่ะ ตอนนี้เหลืออยู่แค่2ร้านเองตรงในสถานีนะ ซุปไม่แย่ ปัญหาคือตัวเส้น ไม่เหนียว ไม่มีความเหนียวนุ่มเหมือนกับของที่คางาวะครับ ตอนนั้นถามว่าแย่ไหมก็ไม่แย่นะ เพียงแต่เคยกินที่อร่อยกว่านี้มาแล้ว มันก็เลยมีข้อเปรียบเทียบ แต่ราคาเท่ากันเลยนะ
ご案内この列車は筑西京都行き特急相生姫路。